สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันเหมือนเช่นเคยอยู่กับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool นะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วครับ วันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมนะครับ ฟุตบอลเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวแก้ตัวกันจากเมื่อคืนแล้วกัน เมื่อคืนเนี่ย อินเตอร์นะครับ โอ้โหทำแสบเลยครับ ผมให้ทั้งในคลิป แล้วก็ให้เป็นเบอร์ตองด้วยนะครับ เอาใหม่นะวันนี้เอาใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยแนะนำครับสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดผมเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปที่เพจ Sunny Sport Pool นะครับ เข้า Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์ Sunny นะครับ SUNNY เว้นวรรค Sport Pool ภาษาไทยนะครับ กดไลค์กดติดตามเพจนะครับ แล้วก็ ทักมาเลยครับ ทักมาสมัครได้เลยในแชทนะครับ สมัครกับเว็บ MM88NEW ครับ เท่านี้เองเสร็จแล้วครับ สมัครแล้วคุณจะได้ทีเด็ด ทุกวันเลยนะครับ ตัวเบอร์ตองก็ออกที่นี่ครับ ส่งตรงถึงมือคุณนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เว็บนี้นะครับ ถือว่าน่าใช้งานมากๆ ปลอดภัย 100% นะครับ ถอนได้สูงสุดวันหนึ่ง 500,000 บาทนะครับ สมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่นะครับ คุณจะได้เครดิตเงินเพิ่มอีก 50 บาทด้วยนะครับ เอาไปเลย เขาให้ฟรีๆเลยนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะ ไปที่เพจ Sunny Sport Pool นะครับ แล้วสมัครกับเว็บนะฮะ นะก็เป็นช่องทางดีๆที่เราจะได้เจอกันแน่นอนนะฮะ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมคัดให้ 3 ตัวนะครับ เอาไปเลยในคลิปนะฮะเป็น guideline กันไป เพราะว่าบอลเยอะวันเสาร์นะครับ แต่ว่าตัวหลักอยู่ที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ผมเลือกเกม ลีลพบกับแรนส์นะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์กัน นี่เป็นนัดเปิดสนามนะครับ เป็น matchday แรก นะครับลีลครับฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 4 ส่วนแรนส์จบอันดับ 3 นะครับ ถือว่าเป็น 2 ทีม top 4 นะ แต่ว่าแรนส์ ประสบความสำเร็จเยอะกว่า เพราะว่าอันดับ 3 เนี่ย ได้ไปเล่น ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในรอบ คัดเลือกนะครับ รอบเพลย์ออฟนะฮะส่วนอันดับ 4 ลีลเนี่ย อกหักไปแค่ยูโรปาลีกนะครับ ก็ วันนี้ครับ เล่นที่บ้านของลีลนะครับ ลีลเนี่ยมาทรงเดิมเลยนะ คือพอปั้นใครเก่งขึ้นมาแล้วก็ขายเอากำไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาตัวใหม่มาทำต่อนะครับ พวกเขาเสียวิกเตอร์โอซิเมนนะครับ ย้ายไปนาโปลีแล้วนะครับ แต่ว่าแนวรุกก็เสริมมาแทนโดยบูรักยิลมาสนะครับ นี่ไปเอาตัวเก่ามา บูรักยิลมาสแล้วก็ไปได้โจนาธานเดวิดนะครับกองหน้าดาวรุ่ง นะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่แหละก็เอามาเป็นคู่ตัวจริงในวันนี้เลยนะครับ ส่วนแรนส์เองก็ได้ตัวเด่นๆอย่างมาร์แตงตาริเย่นะครับ จากลียงมานะครับ ดูแล้วสมน้ำสมเนื้อเกมน่าจะสูสีนะแต่ว่า ผมยังชอบลิวเวลาเล่นในบ้านนะครับคือเวลาอยู่ในรังเนี่ย เกมรุกมันเป็นธรรมชาตินะนี่คือสิ่งที่ลิว มีติดตัวอยู่ตลอดในช่วงหลังนะครับคือเรื่องของ ทรงบอลวิธีการเล่นนะครับการเล่นเกมรุกที่ดุดัน โดยเฉพาะเจอแรนส์เนี่ยสถิติดีมากนะครับนับเฉพาะที่3แห่งนี้นะครับพวกเขา เล่นกับแรนส์23เกมหลังสุดแพ้นัดเดียวนะครับนี่คือสถิติที่ดีมากของลิว ฉะนั้นวันนี้นะครับเรทเอาลิวต่อ 0.25 ครับผมยังชอบลิวมากกว่านะครับตัวแรก ให้เชียร์ลิวนะครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตัวที่2ครับตัวที่2นะฮะ ผมแนะนำไปบอลสกอตนะครับให้เชียร์ คิวมานอกนะฮะ คิวมานอกนี่ เป็นรองเรนเจอร์2ลูกนะครับผมว่าพอไหวนะผมว่าพอไหวแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ผมชอบเยอร์การ์เด้นนะครับบอลสวีเดนนะครับ เป็นต่อนะครับประมาณครึ่งชั้นนะครับสรุปนะครับวันนี้3ตัวลิว คิวมานอกและเยอร์การ์เด้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ